จาเคนเคยกล่าวไว้ว่าถ้าต้องให้เลือกระหว่างท่านเซตโชมารูโกรธกับท่านเซตโชมารูยิ้ม จาเคนบอกว่าขอให้ท่านเซตโชมารูโกรธเถอะเพราะว่าตอนยิ้มเนี่ยน่ากลัวกว่าเยอะเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับประเด็นอินุยาฉะในคลิปนี้นะครับเป็นท่านผู้ชมท่านหนึ่ง request มานะครับบอกว่าอยากให้ทำรวมแบบว่ารอยยิ้มของท่านเซตโชมารูหน่อยนะครับฉากเซตโชมารูยิ้มอะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่งผมก็เฮ้ยเดี๋ยวนะเรื่องเนี้ยมัน request กันได้ด้วยเหรอวะแล้วผมก็เลยลองไปดูว่าเอ้ย ถ้าจะทำคลิปก็น่าจะพอทำไหวนะครับด้วยความที่ว่าผมก็รู้สึกว่าเซตโชมารูเป็นตัวละครคนหนึ่งครับผมที่เขามีเอกลักษณ์ในเรื่องของการทำสีหน้าที่มันเย็นชาเดาอารมณ์ไม่ค่อยออกนะครับคือสิ่งหนึ่งที่จะเห็นนะครับว่าเซตโชมารูเขามีท่าทีแบบเย็นชาอย่างเงี้ยสิ่งที่มันจะแปลกประหลาดเลยก็คือว่าท่าทีที่แบบมีความโกรธแล้วก็มีรอยยิ้มของเขานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมขอดักทางไว้นิดนึงนะคือคลิปนี้ยกให้เป็น request ครับผมท่านผู้ชม request มาว่าอยากให้รวมแบบว่าช็อตที่พระท่านเซตโชมารูยิ้มหน้าหวานหน้าหวานอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมเตรียมอีกอันนึงดีกว่าผมเตรียมคอนเทนต์เลยรวมช็อตแบบว่าท่านเซตโชมารูโกรธโมโหอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหมือนกันนะครับผม <laughs> ก็ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าทำคลิปได้แต่มันก็น่าจะทำได้นะครับได้รอดไม่รอดเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ก่อนครับก่อนที่เราจะไปเรื่องท่านเซตโชมารูยิ้มตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมต้องชี้แจงสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นกันในคลิปนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือผมจะบอกว่าผมคัดเป็น10ช็อตเด็ดเซตโชมารูยิ้มมานะครับคือ10ช็อตเนี่ยเรียกว่าเป็นช็อตที่เราได้เห็นเซตโชมารูเขายิ้มแต่ว่าตัวละครนี้เนี่ยจะถามว่าเขายิ้มแค่10ครั้งนี้ไหมมันก็ไม่ใช่ครับผมมันมีครั้งอื่นที่ยิ้มนอกเหนือจากนี้อยู่แล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่า10ช็อตเนี่ยค่อนข้างประทับใจนะครับแล้วก็เอามาพูดคุยเอามาขยายได้ว่าเซตโชมารูเขายิ้มทำไมอะ <laughs> นะครับก็จะมีทรงนั้นทีนี้ผมก็อยากถามท่านผู้ชมก่อนนะครับให้เดากันเล่นๆว่าคิดว่าเฮ้ยเซตโชมารูเนี่ยปกติแล้วเขาจะยิ้มเวลาไหนครับ คือปกติคนเราเนี่ยเวลายิ้มก็คือจะมีความสุขหรือจะแบบมีความสุขเราก็ยิ้มอะไรแบบนั้นไปนะครับแต่ว่าเซตโชมารูเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นปีศาจที่ดูมีความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็การมีความสุขในแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้ยิ้มให้เราเห็นนะครับกระทั่งแบบเหตุการณ์ที่ชัดเจนเลยก็คือตอนที่รินตายครั้งที่2ไปใช่ไหมแล้วก็ท่านแม่ใช้ศิลาปรภพในการคืนชีพรินมาให้ตอนนั้นน่ะเซตโชมารูดีใจแทบตายเลยนะแต่ว่าไม่ได้มีรอยยิ้มออกมาสักแอะหนึ่งเลยแต่จาเคนนะสัมผัสได้ว่านายท่านกำลังแบบดีใจมากๆอยู่อะไรเงี้ยนะครับถือว่าในแง่ของความสุขเนี่ยเซตโชมารูเวลามีความสุขเขาอาจจะไม่ได้ยิ้มมาซะทีเดียวนะครับและจะบอกว่า10เหตุการณ์ที่ผมคัดมามันก็จะเป็นแบบนั้นครับผมคือไม่มีเหตุการณ์ไหนที่เซตโชมารูมีความสุขและยิ้มเลยครับแถมให้อีกอันหนึ่งนะครับช่วงท้ายๆของยาชาฮิเมะซีซั่น2ใช่ไหมที่ทุกอย่างจบลงแล้วได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วรินแล้วก็ลูกสาวทั้งสองอย่างเงี้ยตอนนั้นคือเซตโชมารูดีใจมากๆนะครับจาเคนสัมผัสได้แต่เซตโชมารูก็ทำหน้านิ่งๆนะครับแต่ว่าพอจาเคนมันพูดขึ้นมาปุ๊บก็กระทืบจาเคนไปว่าอย่ามารู้ดีอะไรเงี้ยนะครับคือตอนนั้นเนี่ยดีใจใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ยิ้มอะไรแบบนั้นก็ต้องเกริ่นว่าส่วนใหญ่เซตโชมารูเขาจะยิ้มจะหัวเราะในจังหวะที่ว่าเขาสะใจนะครับเหมือนกับว่าเป็นปีศาจที่กำลังจะได้ล่าเหยื่อผมว่าทรงประมาณนั้นนะครับเขาถึงจะยิ้มนะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่าว่า10ช็อตเด็ดเซตโชมารูยิ้มเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีประเด็นอะไรให้ผมพูดคุยพูดแถพูดวิเคราะห์ได้บ้างนะครับ เริ่มตอนแรกเลยก็คือตอนที่ได้ไข่มุกสีดำของอินุยาฉะมานะครับเป็นช่วงที่แบบว่ากำลังเดินตามหาสุสานของท่านพ่อเนาะสุสานของท่านพ่ออยู่ไหนให้จาเคนช่วยหาใช้ไม้เท้าหัวมนุษย์ในการ search นู่น search นี่แล้วก็ไม่เจอนะครับสุดท้ายจับพลัดจับผลูนะครับได้ไปเจอกับอินุยาฉะจนแล้วจนรอดหลอกใช้ไอ้มุอนนะครับผู้หญิงไร้หน้าเนาะทำให้รู้แล้วว่าสุสานของท่านพ่ออยู่ที่ไหนอยู่ที่ไข่มุกสีดำทางด้านตาขวาของอินุยาฉะนั่นเองครับเซโชมารุเนี่ยใช้พลังในการดึงไข่มุกสีดำออกมานะครับพอได้ไข่มุกสีดำออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับว่าข้ารอเวลานี้มานานเหลือเกินแล้วก็ใช้ในการเปิดไปสู่เส้นแบ่งเขตแดนระหว่างโลกนี้กับโลกหน้านั่นเองครับมันก็เป็นธรรมดาเนาะคนเราคนนึงเวลาที่รออะไรมานานๆแล้วก็สำเร็จเป้าหมายแล้วก็จะยิ้มออกมาเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วช็อตต่อมาก็จะตามมาเลยนะครับก็คือตอนที่ไปที่เส้นแบ่งเขตแดนของโลกนี้กับโลกหน้าหรือก็คือสุสานของท่านพ่อแล้วเนี่ยคางโงเมะกับอินุยาฉะก็แบบมีความไม่พอใจเล็กน้อยนะครับคือแบบว่ามาหลอกใช้ปีศาจปลอมเป็นแม่ตัวเองแบบนี้ได้ยังไงนะครับก็เลยตามไปจะกระทืบเซโชมารุครับแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอินุยาฉะก็จะโดนกระทืบอย่างเดียวอย่างเดียวเลยนะในช่วงการต่อสู้ครั้งนี้เราจะได้เห็นการยิ้มเย้ยเยาะของเซโชมารุกับอินุยาฉะเยอะมากนะครับก็คือแบบดูถูกไงว่าเป็นครึ่งอสูรเคลื่อนที่ก็ไม่ได้เล็งตรงไหนโจมตีไม่ถูกเลยนะครับจะได้เห็นยิ้มเยาะกันเป็นช็อตๆครับผมแล้วมันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าเขาทะเลาะกับคางโงเมะเรื่องที่ว่าจะใช้ดาบเขี้ยวอสูรดีจะดึงดาบเขี้ยวอสูรหรือไม่ดึงดีอะไรเงี้ยนะครับก็มีการพูดคุยทะเลาะกับคางโงเมะทั้งๆที่อยู่ต่อหน้าเซโชมารุนะเซโชมารุก็ขำหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าอินุยาฉะเอ๋ยเวลาที่เจ้าหยอกล้อกับพวกมนุษย์อย่างเงี้ยมันก็ดูเหมาะสมดีเหมือนกันนะแม้ว่าข้าจะได้รับสืบทอดสายเลือดที่ยิ่งใหญ่ของท่านพ่อแต่ข้าก็ไม่ได้รับสืบทอดจิตใจที่ฝักใฝ่ในตัวมนุษย์เหมือนเจ้า
Okay. Yeah.
เจ้ามีเลือดที่แปดเปื้อนที่หมายปองมนุษย์อย่างนี้สินะคือณจุดนั้นที่เซโชมารุพูดมันก็ดูเท่ดีนะครับแบบเป็นปีศาจที่แบบว่ายิ่งใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าทุกคนก็จะได้รู้กันครับผมว่าสิ่งที่เซโชมารุพูดนั้น
Okay. Yeah.
ก็ไม่พูดดีกว่านะครับผมข้ามไปนะครับก็จะมีการยิ้มเย้ยอินุยาฉะอย่างเงี้ยว่าแบบมาทะเลาะกับผู้หญิงมนุษย์ต่อหน้าข้าอะไรเงี้ยน่ารำคาญสิ้นดีก็ถือว่าเป็นช็อตที่2นะครับที่เซโชมารุยิ้มหัวเราะเยาะเย้ยอินุยาฉะที่ทั้งกระจอกงอกง่อยแล้วก็ต้องมาตีกับมนุษย์ผู้หญิงอย่างน่าสมเพชต่อหน้าข้าอะไรเงี้ยช็อตที่3นะครับเป็นช็อตเด็ดนี้ช็อตนี้ผมชอบอันนี้คือแบบไม่ได้แค่ยิ้มนะครับแต่เซโชมารุเขาหัวเราะ <laughs> เลยนะก็คือว่าตอนที่เขาได้ใช้ดาบเขี้ยวอสูรครั้งแรกนะครับหลังจากที่ไอ้ตรงเมื่อกี้ที่บอกว่าต่อสู้แล้วจะใช้ดาบเขี้ยวอสูรดีไม่ใช้ดาบเขี้ยวอสูรดีสุดท้ายสามารถใช้ดาบเขี้ยวอสูรในการที่จะตัดแขนซ้ายของเซโชมารุได้ใช่ไหมพอตัดแขนซ้ายเซโชมารุเสร็จแล้วเซโชมารุก็ต้องตามหาแขนใหม่ครับผมแล้วก็มีแบบว่าคนดีนะครับเขาเอาแขนมาให้เซโชมารุนั่นก็คือเจ้านาราคุนั่นเองครับนาราคุเอาแขนมาให้เซโชมารุโดยที่ว่าเป็นแขนมนุษย์ที่มีเศษลูกแก้วสี่วิญญาณอยู่ครับพอเป็นแขนมนุษย์ที่มีเศษลูกแก้วสี่วิญญาณอยู่นี้มันก็ทำให้เซโชมารุสามารถจับดาบเขี้ยวอสูรได้แล้วก็สามารถใช้พลังของดาบเขี้ยวอสูรได้ด้วยครับตรงนี้เราจะได้เห็นว่ามีการโชว์ไปทีหนึ่งนะครับว่าแผลแห่งลมมันเป็นยังไงสามารถสังหารปีศาจได้100ตนเท่านั้นยังไม่พอครับผมสามารถเป่าภูเขาได้ทั้งลูกเลยเป็นท่าไม้ตายที่ทรงพลังสุดๆของเซโชมารุณตอนนั้นเลยนะครับซึ่งเซโชมารุเขาก็ดูภูมิใจกับการใช้พลังนี้นะครับผมแล้วก็เขาก็มีการไล่ต้อนอินุยาฉะไปเรื่อยๆนะครับและอินุยาฉะก็พยายามขัดขืนอย่างไร้ความหมายแล้วเซโชมารุก็ <laughs> ขอแค่ข้าตวัดอีกครั้งเดียวเจ้าก็จบสิ้นแล้วอินุยาฉะซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นถ้าไม่มีคาโงเมะอินุยาฉะก็น่าจะลาโลกเหมือนกันนะครับน่าจะตุยเย่กันได้ง่ายๆเพราะว่าคาโงเมะเนี่ยเขาก็มีการใช้ลูกธนูในการที่จะยิงโจมตีเข้ามา ทำให้ดาบเขี้ยวอสูรไม่สามารถสำแดงพลังได้นะครับก็เป็นการ support กันแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเซตโชมารุก็ชิงดาบเขี้ยวอสูรไม่สำเร็จนะครับและอินุยาฉะเองก็ได้รับบาดเจ็บหนักไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นการยิ้มหัวเราะ <laughs> ของเซตโชมารุที่ภูมิใจกับการได้ใช้ดาบเขี้ยวอสูรเป็นครั้งแรกนั่นเองช็อตต่อมาช็อตที่4นะครับช็อตนี้เป็นการยิ้มแบบว่าเลือดเย็นนะครับคือมันจะมีช่วงที่เป็นการต่อสู้กับอินุยาฉะอีกแล้วครับผมช่วงยก3เนาะที่เซตโชมารุเนี่ยเขาจะมีการใช้แขนมังกรไปต่อสู้กับอินุยาฉะครับแต่ตัดภาพมาก่อนครับผมก่อนหน้าที่จะไปเจอกับอินุยาฉะในช็อตเนี้ยเขาไปหาโทโตไซเพื่อจะให้โทโตไซเนี่ยเขาตีดาบให้ใหม่นะครับซึ่งดาบใหม่เนี่ยมันจะเป็นดาบสำหรับการต่อสู้โดยที่ว่าเซตโชมารุเองเนี่ยเขาก็มีดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นอยู่แล้วแต่ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นของเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ดาบที่เอาไว้ต่อสู้ได้ไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยไปหาโทโตไซโดยที่ว่าให้จาเคนไปหาก่อนนะครับจาเคนก็ไปที่บ้านโทโตไซแล้วก็รู้ว่าโทโตไซมันหนีไปแล้วครับจังหวะที่เซตโชมารุมาคุยกับจาเคนนะครับว่าเอ้าโทโตไซหนีไปแล้วเหรอแล้วจาเคนมันก็ให้ข้อมูลกับเซตโชมารุนะครับซึ่งบอกว่าเนี่ยโทโตไซมันเป็นช่างตีดาบที่เลือกคนตีดาบให้นะถ้าเกิดว่ามันไม่พอใจใครมันก็ไม่ตีดาบให้และเซตโชมารุก็ถามว่าแสดงว่าโทโตไซมันไม่อยากตีดาบให้เซตโชมารุคนนี้อย่างนั้นเหรอจาเคนก็เลยพูดไปว่านั่นสินะครับข้าคิดว่าเจ้าโทโตไซนั่นมันคงจะเกลียดท่านเซตโชมารุแน่ๆเลยอ่ะขณะที่พูดไปอย่างนี้จาเคนมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะพูดเกินไปนะครับมองขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเซตโชมารุก็ยิ้มเยาะให้กับคำพูดของจาเคนนะครับแล้วตรงนี้แหละจาเคนบอกว่าโอ้ยท่านเซตโชมารุถ้าท่านเซตโชมารุจะยิ้มแบบนี้ฆ่าข้าเถอะนะเพราะว่าท่านเซตโชมารุยิ้มเนี่ยน่ากลัวกับท่านโกรธเยอะเลยนะขอรับก็ถือเป็นการยิ้มครั้งหนึ่งที่ผมประทับใจนะครับว่าโอ้โหเซตโชมารุยิ้มแล้วจาเคนกลัวขนาดนี้เลยแล้วต่อไปก็จะเป็นช็อตที่5นะครับผมเป็นช็อตที่ได้มีการใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นเป็นครั้งแรกนะครับก็ผ่านจากหลังเหตุการณ์นี้ไม่นานนะครับตอนที่ว่าเซตโชมารุได้แขนมังกรมาแล้วใช้แขนมังกรในการต่อสู้กับอินุยาฉะแล้วตรงนั้นเนี่ยอินุยาฉะสามารถใช้แผลแห่งลมได้โดยบังเอิญนะครับซึ่งแผลแห่งลมครั้งนี้ก็โจมตีเซตโชมารุจนบาดเจ็บหนักครับผมและด้วยการบาดเจ็บครั้งนี้เขาก็ได้เจอกับรินนะครับตอนนั้นรินยังเป็นแบบว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมแล้วก็เป็นใบ้ซะด้วยนะครับพูดอะไรไม่ได้ก็ได้แค่เอาของมาถวายเซตโชมารุนะตรงนั้นแล้วอยู่ๆเซตโชมารุก็หายไปเลยครับพอดีกับจังหวะที่ว่าพวกปีศาจหมาป่ามันบุกเข้าโจมตีหมู่บ้านที่รินอาศัยอยู่นั่นเองเนาะรินเองก็โดนหมาป่ากัดตายนะครับและเซตโชมารุพอได้กลิ่นเลือดของรินปุ๊บก็ตามรอยไปหน่อยสิแล้วก็เจอรินเป็นศพอยู่นะครับพอเจอรินเป็นศพเสร็จปุ๊บก็ใช้ดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นอ๋อมันใช้การแบบนี้นี่เองจาเคนก็ตกใจนะครับว่าหูท่านเซตโชมารุใช้ดาบในการฟื้นคืนชีพให้กับมนุษย์เนี่ยนะไม่น่าเชื่อเลยนี่แล้วเซตโชมารุก็จะมีการยิ้มเล็กๆนะครับว่า <laughs> มันใช้การแบบนี้เองเหรออินุยาฉะพวกเจ้าจะต้องเสียใจทีหลังอะไรเงี้ยนะครับก็มีการพูดถึงอินุยาฉะว่าข้าเองก็มีของดีเหมือนกันนะเว้ยแม้ว่ามันจะเป็นของที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ก็ตามช็อตต่อมานะครับผมเป็นช็อตที่เจอกับนาราคุครับผมเป็นตอนที่ปราสาทนาราคุมันเหมือนกับว่าจะเปิดเผยเขตอาคม หลอกล่อให้เซตโชมารูเนี่ยตามรอยมานะครับโดยที่ว่าให้คังุระเนี่ยไปลักพาตัวรินมาก่อนให้รินเนี่ยไปอยู่อีกที่นึงนะครับตอนนั้นอยู่กับโคฮาคุเนาะส่วนเซตโชมารูเนี่ยถูกลากไปยังปราสาทของนาราคุแล้วก็บอกกับเซตโชมารูว่ารินไม่ได้อยู่ที่นี่นะขอรับท่านเซตโชมารูนะครับตอนนั้นยังพูดสุภาพกับเซตโชมารูอยู่นะเซตโชมารูก็บอกไปเลยว่าเจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะต้องการมาตามหารินแต่ข้าต้องการที่จะมาสังหารเจ้านะนาราคุแล้วนาราคุมันก็บอกว่าใช่แล้วข้าต้องการให้ท่านเซตโชมารูมาที่นี่เพื่อที่จะได้ต่อสู้กับข้านะแล้วตรงนี้เซตโชมารูก็จะเตรียมต่อสู้แล้วนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเจ้ามีอะไรในใจหรือต้องการอะไรจากข้าแล้วก็เดี๋ยวข้าจะค่อยๆถามเจ้าแต่บทสนทนาของข้ากับเจ้าจะจบดีหรือไม่นั้นก็จะขึ้นอยู่ที่ว่าเจ้าจะมีชีวิตรอดไปได้หรือเปล่านะครับผมก็คือว่าไม่คุยนะครับตีกันก่อนอะไรเงี้ยเซตโชมารูก็มีการ fight กับนาราคุโดยที่ว่าตรงนี้เซตโชมารูแบบดูสายตามุ่งมั่นมากเลยนะครับว่าจะกำจัดนาราคุตรงนี้ให้ได้นะก็มีการต่อสู้กันแล้วก็อินุยาฉะก็ตามมาช่วยสู้อะไรพวกนี้พอพี่น้องมันร่วมมือร่วมใจกันสู้มันก็สามารถที่จะจัดการกับนาราคุไปได้นะครับจัดการในที่นี้คือแบบทำให้นาราคุเจ็บหนักแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะครับและแม้ว่านาราคุมันจะหนีไปได้ก็ตามนะแล้วตรงนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่เราจะเห็นเซตโชมารูยิ้มแบบว่ากูเตรียมฆ่ามึงแล้วอ่ะนาราคุอะไรเงี้ยนะครับน่ากลัวดีน่ากลัวดีต่อไปช็อตที่7นะครับผมช็อตที่7เนี่ยให้เป็นตอนที่ดาบโซอุนกะครับผมกำลังใกล้เข้ามาครับคืออันเนี้ยอยู่ใน movie 3นะครับมันจะเป็นตอนที่ว่าอินุยาฉะมาที่โลกยุคปัจจุบันนะครับตอนนั้นคือคังโงเมะก็ยังไม่ได้กลับไปในยุคสงครามเนาะแล้วพอดีไปเจอกับดาบโซอุนกะที่ตระกูลของคังโงเมะดูแลอะไรพวกนี้มาแล้วก็ดาบมันเริ่มคลั่งขึ้นมานะครับอินุยาฉะก็เลยไปจับดาบโซอุนกะแล้วก็โดนดาบโซอุนกะสิงโดยที่ขนาดยังประคองสติได้เนี่ยเขาก็รีบกลับไปยุคสงครามก่อนนะครับพอกลับมาที่ยุคสงครามเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่ามันก็มี story ที่เตรียมต่อสู้กับดาบโซอุนกะและเซตโชมารุที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นก็สัมผัสได้นะครับด้วยดาบเขี้ยวฟ้าฟื้นที่มันสั่นละลิกละลิกเนาะแล้วเซตโชมารุก็ยิ้มขึ้นมาเหมือนกับว่าจะได้มีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นให้ข้าได้บันเทิงใจอีกแล้วสินะนะครับจาเคนก็เห็นว่าอุ๊ยท่านเซตโชมารุยิ้มแสดงว่าต้องมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นแน่นอนเลยเซตโชมารุเองก็นั่นแหละยิ้มยิ้มยิ้มแล้วก็ค่อยๆตามรอยไปว่าสุดท้ายก็ได้ไปเจอกับอินุยาฉะที่โดนดาบโซอุนกะสิงอยู่นะครับแล้วก็มีการต่อสู้กันปะทะกันนู่นนี่นั่นไปแล้วเหมือนกับว่าใน movie นั้นเราก็จะไม่เห็นเซตโชมารุยิ้มอีกเลยครับผมระยะเวลาชั่วโมงครึ่งเกือบ2ชั่วโมงนะยิ้มช็อตนั้นช็อตเดียวครับผมต่อมานะครับช็อตที่7คือเป็นช็อตยิ้มเย้ยจาโคสึครับผมอันนี้ผมก็จำได้ขึ้นใจเหมือนกันนะครับตรงที่ว่าซุยโคสึกับจาโคสึเนี่ยมันได้รับคำสั่งมาจากนาราคุแล้วก็บังโคสึนี่แหละมีการคุยกันแล้วว่าหน่วยที่จะไปกำจัดเซตโชมารุเป็นจาโคสึแล้วก็ซุยโคสึนะโดยที่ใช้แผนสกปรกกันนิดนึงครับผมคือการจับรินเป็นตัวประกันครับซุยโคสึเนี่ยจับรินเป็นตัวประกันนะครับในการต่อสู้ครั้งนั้นแล้วจาโคสึกับเซตโชมารุก็ต่อสู้กันโดยที่ว่าความจริงเนี่ยเซตโชมารุควรจะกำจัดมนุษย์ได้สบายๆอยู่แล้วครับแต่ว่าอยู่ใกล้เขตอาคมของเขาฮาคุเรมากเกินไปนะครับเซตโชมารุเองก็เลยเคลื่อนที่ได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับพอเคลื่อนที่ได้ไม่ค่อยสะดวกปุ๊บก็ต้องค่อยๆโจมตีแบบว่าไม่ค่อยมี damage นะแล้วมันจะมีจังหวะที่จาโคสึบอกว่า ทำอะไรไม่สะดวกสินะหรือการโจมตีที่มันไม่ค่อยคล่องแคล่วเนี่ยเป็นเพราะว่าห่วงแม่หนูคนนั้นเหรอนะครับแม่หนูคนนั้นก็คือรินที่ถูกซุยโคสึจับเป็นตัวประกันอยู่นั่นเองโดยจาโคสึก็บอกไปนั่นแหละว่า ต่อให้เจ้าไม่ทำอะไรข้าและก็ห่วงตัวประกันอยู่เนี่ยแต่เมื่อการต่อสู้จบลงแม่หนูนั่นก็ต้องตายอยู่ดีนะครับเซตโชมารุก็เลยมีการแบบยิ้มไปทีนึง ผลเหมือนกันอย่างนั้นเหรอแล้วจาโคสึมันก็หงุดหงิดนิดนึงว่ามายิ้มเยาะอะไรวะนะครับก็มีการต่อสู้กันซึ่งตัวนี้เซโชมารุยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าก็ตราตรึงใจเหมือนกันว่าแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบนะครับอยู่ใกล้เขตอาคมของเขาฮาคุเรอย่างนี้เซโชมารุเองก็ยังใจเย็นแล้วก็ยิ้มเยาะจาโคสึได้นั่นเองครับซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่รินตกอยู่ในอันตรายเหมือนกันนะแม้ว่าเซโชมารุเขาจะใช้วิธีการที่ว่าโจมตีไปที่ซุยโคสึพร้อมกับจาโคสึได้พร้อมกันเนี่ยซุยโคสึกับจาโคสึมันก็ยังไม่ตายอยู่ดีครับโชคดีว่าตอนนั้นมีคิเคียวมาช่วยนะครับผมรินก็เลยรอดจากซุยโคสึมาได้นั่นเองครับอันที่9กับอันที่10นี้นะครับผมจะอยู่ในภาคยาฉะฮิเมะนะครับผมเป็นซีซั่น2นะเป็นตอนที่ต่อสู้กับคิรินมารุครับผมอันนี้ก็ขอแซวเหมือนของ movie 3นะครับว่าในของยาฉะฮิเมะเนี่ยแทบจะไม่เห็นเซโชมารุยิ้มเลยไปยิ้มให้เราเห็นอีกทีนึงก็ครั้งแรกนะตอนที่รับท่าไม้ตายลูกพลังปีศาจมหึมาของคิรินมารุครับซึ่งตอนนั้นคิรินมารุเขาจะใช้ท่าไม้ตายนี้โจมตีใส่พวกสามสาวครับผมยาฉะฮิเมะโมโรฮะโทวะแล้วก็เซซึนะแต่ว่าเซโชมารุที่เห็นตรงนั้นเนี่ยเขาก็พุ่งเข้าไปรับแทนนะครับซึ่งการรับท่าไม้ตายลูกพลังปีศาจมหึมาอันนี้ของคิรินมารุเนี่ยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเซโชมารุน่าจะใช้ท่าไม้ตายโจมตีต้านไปได้นะครับแต่ว่าเหมือนเขาจงใจรับด้วยร่างกายที่เปล่าเปลือยของเขาเนาะพอรับเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้เซโชมารุก็จะยิ้มเลยแล้วก็บอกว่าสุดยอดท่าไม้ตายที่ใหญ่ขนาดนี้ข้าลองรับมันดูในรอบ500ปีแล้วนะคิรินมารุนะก็มีการบอกคิรินมารุไปนะครับซึ่งเหมือนเซโชมารุเขาน่าจะต้องการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเขาเองด้วยประมาณหนึ่งมั้งว่าแบบท่าไม้ตายระดับนี้ของคิรินมารุเนี่ยเขาก็สามารถรับได้นะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เซโชมารุเนี่ยถูกชิงฮาคุไปนะครับฮาคุก็คือสิ่งที่ทำให้ร่างกายขยับได้เรียกว่าถ้าฮาคุของเซโชมารุค่อยๆถูกกัดกินไปจนหมดปุ๊บเนี่ยเซโชมารุก็ถึงแก่ชีวิตนะครับซึ่งตัวเนี้ยก็ไม่ได้มียิ้มแล้วนะครับไม่ได้ไม่ยิ้มไม่พอนะครับผมหน้าตามืดมนมากว่าเซโชมารุเนี่ยจะตายหรือไม่ตายเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นการยิ้มแสดงความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งว่าสามารถรับท่าไม้ตายโคตรสุดยอดของคิรินมารุได้นั่นเองครับแล้วสถานการณ์ที่10นะครับช็อตที่10ที่เซโชมารุยิ้มแล้วผมปลาบปลื้มมากก็คือตอนที่ต่อสู้กับคิรินมารุนั่นแหละครับหลังจากจบยกนี้ไปเนี่ยก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะครับแล้วก็เข้าสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของคิรินมารุแล้วก็เซโชมารุซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเซโชมารุคือแบบเย้ยหยันคิรินมารุมากเลยนะครับแต่ว่าเนี่ยเป็นการเย้ยหยันด้วยคำพูดนะไม่ได้มีการยิ้มเยาะเย้ยอะไรมากมายครับเหมือนพยายามพูดให้คิรินมารุคิดว่าตอนนี้คิรินมารุกำลังน่าสมเพชมากต่อสู้แบบไม่เป็นแก่นสารเลยแล้วก็ไม่มีค่าพอที่เซโชมารุคนนี้จะกำจัดทิ้งแต่ว่าตอนท้ายครับคิรินมารุเขาก็เหมือนกับได้สติมาแล้วก็ปลุกพลังสัญชาตญาณของความเป็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเนาะแล้วก่อนการโจมตีตัดสินครั้งนั้นเซโชมารุก็ยิ้มขึ้นมาแบบโอ้ยผมชอบมากเป็นการยิ้มที่แบบเยือกเย็นและดูโหดเหี้ยมของเซโชมารุมากเลยนะครับคือคิรินมารุเนี่ยใช้สัญชาตญาณของปีศาจใช่ไหมเซโชมารุเองก็ใช้สัญชาตญาณของปีศาจด้วยนะครับยิ้มพร้อมปะทะครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็พูดกับคิรินมารุว่าแบบนี้แหละถึงจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ข้าควรจะประดาบด้วยและในการโจมตีครั้งนั้นเซโชมารุก็ใช้พลังปีศาจขั้นสุดยอดผมว่าน่าจะรุนแรงมากที่สุดเท่าที่เซโชมารุเคยใช้มาแล้วครับเพราะว่าเราจะได้เห็นเลยว่าตาแดงด้วยนะครับแล้วก็มีการตะโกนแบบว่าย่าเข้าไปนะครับโจมตีใส่คิรินมารุซึ่งการโจมตีปะทะครั้งสุดท้ายนั้นแน่นอนว่าจบลงด้วยชัยชนะของเซโชมารุไปนั่นเองครับเรื่องราวการต่อสู้ของคิรินมารุกับเซโชมารุเนี่ยเดี๋ยวผมไว้ทำคลิปอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าไอ้สองคนเนี่ยสู้กันน่าพูดถึงหลายช็อตเลยครับผมแต่ว่าวันนี้เอา10ช็อตการยิ้มของเซโชมารุไปก่อนครับก็จะเป็น10ช็อตอย่างที่ผมเล่าไปนะครับก็มีสถานการณ์ประกอบด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่าเขายิ้มอะไรยังไงนะว่ากันไป นะครับผมคิดว่ามีเยอะกว่านี้แหละนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าแหมตัวละครอะไรแบบทั้งเรื่องเป็นร้อยตอนอย่างเงี้ยในอนิเมะนะมันจะยิ้มแค่10ครั้งเองเหรอนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมีแบบช็อตอื่นที่แบบว่าเฮ้ยเห็นเสร็จโชมารูยิ้มแล้วเขาน่ารักดีอะอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมจากคลิปนี้ได้หรือใน10ช็อตที่ผมคัดมานี้นะครับท่านผู้ชมชอบช็อตไหนนะว่าเอ้ยเสร็จโชมารูเขายิ้มอันนี้แล้วมันดูแบบอบอุ่นหัวใจอะไรเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ทำตาม request เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ request เรื่องของอินุยาฉะก็มีท่านผู้ชมหลายคนถามถึงนู่นนี่นั่นกันมานะครับผมก็จดไว้นะครับอันไหนที่ทำได้ก็เดี๋ยวจะทยอยทำให้แบบนี้เนาะก็หวังว่าจะสนุกกันในคลิปนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ